กราฟตันคราฟตัน ฟาร์มเฮาส์สดใหม่ทุกเช้า กด ใครยังไม่กด
พี่อาร์มแหละ
ใคร
เออวะเออวะคุยนี่หว่า
เออ
<chuckles> แย่ แย่แล้ว มีคนหลงลืมดูตัวเอง <chuckles>
<laughs>
อื้อฮือ ด่านใครอะ เรารู้แล้วด่านใคร
ด่านเราเองอะ <laughs> ด่านเราเองอะด่านที่แบงค์ทิ้งเราไปอะ
อุ้ย นี่ไงถ่ายรูปผี
แย่ ๆ ๆ
ด่านที่แบงค์ทิ้งเราไปอะเพื่อน
เค มีคนอุณหภูมิมาแล้ว
อยู่ชั้นสองป่ะใช่ไหม
ชั้นสองใช่ห้องใน
โอ้ แย่แล้วดูตรงพื้นด้วยนะ
ชั้นสองห้องขวาใน โอเค
ตรงพื้นนั่นน่ะจะเป็นไอ้ ของต้องสาป
ตกใจเด้อ
บ้าน สว่างมาก
ช่างเป็นบ้านไม้ที่มีแต่ไม้
เป็นบ้านไม้ที่น่ากลัวมาก
ไม่มีปลวกเหรอวะ
โอ้ เขาเปิดประตูรับเหรอเพื่อนเพื่อนไม่ได้เปิดประตูเพื่อนเปิดประตูเพื่อนบอกเรา
ฮะ ใครเปิด?
ฮะไม่ ใครเปิด
เขาแต่ห้องข้างล่างอะลองไปเช็คดูทางนั้นอะ
งั้นเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ไปเอา อี เอ็ม เอฟ ก่อน
โอเค
ตาย
เปิดไว้เปิดไว
โอ้มันมันมัน มัน มัน้มีจริง ๆ มันมีการเปิดประตูจริง ๆ ไม่ได้โกหก
อ่ะงั้นก็เช็ค
ก็บอกอยู่
เช็ค fingerprint หน่อยดิเอ้ย
Hello Ghost
ไฟตรงนี้มันอยู่ตรงไหนวะ
ตือ ตื๊อตือ
ตรงบันไดปะ
มันมีโอกาสที่ผีจะเกิดตรงห้องไฟใหญ่ไหม
มี
<laughs>
โอเค สว่างจ้า สดใส
เออ
ไม่น่าอยู่นะ
ไม่ได้
เอ้ย เสียงอะไร
ใช่ ๆ เปิดไฟ เปิดไฟ
โอเค แบงค์เปิดอ่ะ
ใช่
โอเค เดี๋ยว หาของเปียบเอาอะไรไป อ่า
แย่แล้ว ไม่รู้ว่าตรงไหนอะ
ที่ตรวจอุณหภูมิ
อะไรอะ
ไม่รู้ว่ามันเปิดตรงไหนอะ
อืมเราว่าอยู่ข้างบนอะไม่โถงบนก็ในห้องน้ำข้างบนอะ
ส่งบนเปล่า
รู้สึกว่าน่าจะเป็นโถงบน
ก็ดูก็ดู
เจอของต้อง
เอ๊ย แป๊บหนึ่งเรามี
ไม่ได้เอาไม่ได้เอากล้องมา
เฮ้ยตกใจใครถ่ายอะไร
มาๆๆ ถ่ายเอง ผมถ่ายเอง
อ๋อ โอเค
เฮ้ย ของต้องสาปเป็นกระจก ว้าว
บันเทิงแล้วครับ
อย่างงี้ต้องดูก่อน
เปิดแล้วต้องปรึกษาเพื่อน
หลง
หลงเหรอ แค่นี้เอง เฮ้ย หลอก โอ้น่าถ่ายมากเลย กูไม่ได้เอากล้องมา
<laughs>
โอ้
อยู่ข้างบนใช่ไหม
อยู่บน
ตรงไหน
ตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยเลยเนี่ย
ตรงโถงปะ
ตรงนี้เลยเนี่ย ตอนแรกมันยืนตรงนี้เลยเมื่อกี้ แต่มันน่าจะอยู่แถวนี้แหละดูคิดว่านะ
มันเช็คยังไงไอ้ parabolic เนี่ยก็คือเดินไปเรื่อยๆเหรอหรือคุยกับมัน
ก็เดินเปิดเดินเดินเปิดคุยกับมันเลย ก็เหมือนกับไอ้ตัวตัวจับผีแหละ แต่ตรงนี้มัน
เออ ผมคิดว่าน่า
อุ้ยอุ้ย
Hello Ghost
จะเป็นห้องน้ำข้างบนนะ
โหลดผีปะเนี่ย
Talk to me
เนี่ย ห้องน้ำข้างบนตรงเนี้ยแน่ ๆ
เฮ้ยข้างบน หลบได้ห้องนี้หลบได้
Need some help
ห้องที่มันมีไฟอ่ะที่เปิดที่เปิดไฟใหญ่หลบได้
ไม่ โอ้โฮ ห้องน้ำ
ห้องน้ำมัน
Do you wanna play
ต่ำสุดเจ็ดอ่ะ
แป๊บหนึ่งนะ
เนี่ยหกละ
อยู่อยู่นี่นะพี่อาร์ม
Talk to me Ghost
พี่อาร์มอยู่นี่แป๊บหนึ่ง อยู่นั่นแป๊บหนึ่ง
อะไรเยอะ
อยู่ที่นั่น แป๊บหนึ่ง
Do you do you hear me
โอเค ในนั่นแหละ
รู้ได้ไงอ่ะ
เบอร์ผมเอาตัวตายแท้ คือพี่อาร์มอะอยู่นั่น แล้วผมก็ส่องกระจก
อุ้ยห้าแล้วเหลือห้าแล้ว
<chuckles> ผมส่องกระจกแล้วมันเห็นหน้าพี่อาร์มพอดีก็เลยโอเคนั่นแหละ นั่นน่ะแหละ <chuckles>
เฮ้ยเสียงอะไรกึกกึกกึก
นั่นแหละ มันจะล่าแล้ว
เหรอ ออกมาตอนไหนวะกูให้ออกไวจริงเลย
จับอันนี้
ไม่เคยไว้ใจใครได้เลย
ใช่ไหมเนี่ยยิ่งแบงค์อ่ะยิ่งไว้ใจไม่ได้เลยสุด
เฮ้ย ผมกลับมากินยา ไม่งั้นน่ะเมื่อกี้กระจกแตกไปแล้ว อุตส่าห์ออกมาก่อน
ๆจริงหรือเปล่าไปเข้าไหม
เหลือ สี่ เหลือ สี่เปอร์เซ็นต์ อะ
เอาดอทไปยัง
ถือมาแล้วเหลือแค่กล้อง
โอเคเดี๋ยวรอเอาดอทนี้ไปเพิ่ม
อี เอ็ม เอฟ อ่ะ
อี เอ็ม เอฟ อยู่ในห้องแล้ว
มันไม่ตอบ Parabolic อะ Parabolic เล่นยังไงอะกดปุ่มคุยกับมันยังไงปุ่ม T ปุ่ม B ปุ่ม B
คุยไปเรื่อย
ปุ่มอะไร
ๆ เดี๋ยวมันจะตอบมาเอง
โอ้โห
What do you want?
แล้วแต่ แล้วแต่ใจด้วย
Talk to me ghost. How old are you?
I'm fine thank you and you
โอ
ไอ้
้
หวัดดีฮัลโหล
มีคนโทรมารับโทรศัพท์ดิ
ฮัลโหล ใครสั่งพิซซ่า
สอง สอง สอง
สองอยู่นะ ไอ้แบงค์เอาไปคุยเอาหนังสือไปวางยัง
ยัง
อะไรดิแบงค์แบงค์อย่าแบงค์อย่าพึ่งแบงค์แบงค์แบงค์หยุดแบงค์หยุดอยู่นี่หยุดอยู่นี่โอ้โห
อะไรวะ
จะทิ้งฉันไว้อยู่คนเดียวอย่างนั้นเหรอ
อ๋อ อ๋อมันไม่มีประวัติแล้วเหรอเมื่อก่อนมันยังมีแบบบ้านนี้เป็นบ้านของใครอะไรอย่างเงี้ยไม่มีแล้วเหรอ
ไม่มีๆ มันหมดมันหมดไปนานแล้วประวัติอะ
อ๋อ
ทำไมแบงค์เป็นคนอย่างนี้วะอยู่ดีๆก็แบบวิ่งออกมาเลยงงนะเนี่ย
อืม พี่อาร์มไม่เห็นสินะ ดีแล้วที่ไม่เห็น
แล้วทำไมไม่หยิบกล้องไปถ่ายด้วย
อืม ถ้าพี่อาร์มรู้นั่นคือพี่อาร์มจะ อืม กรี๊ดแน่ๆ
อะไรอ่ะ
เพราะมันจะออกล่าแล้ว
แบงค์ขยันโดนโดนหลอกอยู่นะ
อ๋อ อ๋อออกมาจะ
เพราะมันจะออกล่าแล้ว
มันรักแบงค์เปล่าวะมันพร้อมที่แบบหวดแบงค์ทุกเมื่อ
บุคคลที่ถูกเลือกอย่างเงี้ยเหรอ?
วาลาโบ
อืม
ฮะ
วาลาโบบิกคืออันไหนอะ
ไมโครโฟนไง
จาน จานเทียมเหรอ
ก็ที่มันมีจาน จานดาวเทียมนั่นแหละตอนเราเด็ก
จานดาวเทียมแหละ
อืม
แล้วไม่ใช่อันนี้เหรออันนี้คืออะไรเขาเรียกว่าอะไร
ไม่ใช่ อันนั้นคือไมโครโฟนไว้เพื่อน
ไมโครโฟนที่วางกับพื้นอะ
อืม มันเอาไว้จับเสียงเฉย
อืม
ใช่
ๆว่าว่ามีเสียงอะไรอยู่ที่ห้องไหน มันจะบอก
นี่ไงถ่ายรูปผี
เดี๋ยวหยิบ
Photo
ก็ใช่อะก็บอกอยู่ว่ามี
เออ
แบงค์ไงแบงค์บอกแบงค์จะถ่ายเองเอาไปดิ
ไม่ได้
อ๋อ
หาหลักฐานก่อน จะหาหลักฐานได้แค่อย่างเดียวเอง
คืออะไรอะ freezing อะหรืออะไร
อันนี้ยังไม่ได้เห็นไหม
หาหลักฐานได้อะไร
ยัง
ไม่ได้อะไรสักอย่าง
มาๆๆ ๆ Come here Come here Come here
หลักฐานคืออะไร
ไม่ม
ยังไม่ได้อะไรสักอย่าง
ี
แล้วบอกยัดได้อย่างเดียวอะขี้โม้อะ
ขี้โม้อะ
เดี๋ยวไปเอาเทียนกับ
ไอ้เนี่ยเอา
ธูปผู้ผิดไปเอาธูปกับไฟแช็กก่อน เพื่อนจะได้รอดๆกัน
โอ้ฮัลโหลโกดเฮ้ยเฮ้ย
What do you want? อุ๊ย
แบงค์
อุ๊ย DOTS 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 ออก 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 เฮี้ยนๆ
แบงค์รอด้วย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 
ๆ ๆ
ปิดประตู
เออ
อะไร
เฮ้ย
อะไร
ออกมา
เออมึงปิดประตูใส่กูเหรอ
ไม่มีใครปิด
มันไม่ปิด
ตกใจหมดเลย
มันไม่ปิดมันไม่
ไม่มีใครปิด
เออประตูปิดใส่หน้าเลยอะปุ่มชิปกูยิ่งทำงานไม่ดีอยู่
<chuckles>
ไม่มีอะไรปิดทั้งนั้นนะเมื่อกี้
โอ้ ยหนอไม่มีอะไรปิดอะไรเดินตามหลังแบงค์ออกมาประตูปิดใส่หน้า
DOTS DOTS
ไม่ เรายืนดูไม่ปิด
ไม่ปิดก็เหี้ยแล้ว
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูในคลิปเลยนะ เดี๋ยวรู้เลยว่าปิดหรือไม่ปิด
ได้แค่ DOTS อย่างเดียวเองจริง ๆ นะเนี่ย แล้วจะบอกว่ากางเขนไหม้
อืม
สอง อันเรียบร้อยแล้ว หมดแล้ว
โอ้ย
กิอร่อยมากกินอร่อยมาก
กินถ้าเป็นแบบสนิเกอร์เลยให้ตายเถอะ
จริง เมื่อกี้
ที่ที่ ที่หนีครั้งแรกอะ ก็เพราะไอ้เนี่ยแหละมันไหม้อะ แล้วก็เลยหนีเลย
ไม่อัดหน้าเลยเมื่อกี้
เราอย่าไปกลัวเพื่อน เราต้องหยิบธูปไป
ทั้งสองรอบอะที่ผมโดนเลย ทั้ง สอง รอบที่ผมโดนนั่นแหละ ก็อย่างงั้นนั่นแหละ
แบงค์เตรียมรูปเลยเตรียมรูปเลยเตรียมกล้องไปถ่าย ส่วนกล้วยก็หยิบธูปมา ตามมา
ไม่
ตามมาเร็ว มาช่วยด้วยช่วยเราด้วย
มันเป็นงานเพื่อน มันเป็นงาน
ไป
เราต้องไปด้วยกัน มันเป็นงาน
แล้วห้องนั้นแอบได้ไหม?
ห้อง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 ที่เป็นที่เป็นเปิดไฟใหญ่หลบได้
ห้อง เฮ้ย
แล้วปุ่มชิปกูก็ยิ่งไม่ทำงานอยู่ <laughs> กูก็ยังต้องมาวิ่งหนีผี
มาเร็ว
ตายบันไดก็หลบได้
Hello Ghost Talk to me
Hello ghost give us a sign Turn on the light Can you
Can you write
Can you write ตอบ
โอเค Spirit Box
เจอกัน <laughs>
เฮ้ย เตรียมตัวละ
ไป
เปิดประตู
ใคร
เสียงเปิดประตูข้างหลังมั้ง
ข้างบน
เสียงมาอยู่ข้างบนนี่แหละ
โอ้ไม่มีลายนิ้วมือ
ไม่รู้อะ
ห้องไหนอะมันไม่ใช่ห้องที่แบงค์เดินเข้าไปห้องห้องไหน
ห้องนี้ ห้องนี้ มันเปิดห้องนี้
ใช่เหรอ
เอาเพื่อนเราโยนไฟฉายทิ้งไปแล้วเหรอ
อี เอ็ม ห้าพี่กลับบ้านได้
เอ้ยเอ้ย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เอ้ยโยนทันโยนทันโยนทัน อุ้ยไวไวอยู่ไวอยู่แบงค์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 เออกูวิ่งไม่ได้กูวิ่งไม่ได้ล็อกกูด้วยอย่าเพิ่งแบงค์แบงค์อย่าเพิ่งกูปิดวับ
ปิดไฟปิดไฟ
มันฆ่ากูมันเรียบร้อย
โอเคเดินได้
เอ้าคนไอ้ของตายไม่นะ
โอเค ไม่นะ ไม่นะ
เอ้ย
ไหวพริบดีไหวพริบดีโอเคกลับบ้าน
น่าจะขังพี่อาร์มไว้ข้างนอกโอ้แย่ว่ะ
<laughs> โทษทีไหวพริบผมดีครับผมไม่ได้หล่น
โอ้ย
<laughs> ไม่ได้ลนน่ะเด็ก็เพราะว่ามึงเปิดเข้ามาในห้องที่กูหลบไงมึงก็เลยไม่ลนน่ะ
ก็พวกมึงหลบด้วยกันในห้องอ่ะ <laughs> กูก็ต้องไปหลบด้วยดิตามหลังมากูสายโยนทูบเลยด้วย
มันคือเวท
เอออะ
เรทใช่ไหม
รอดก็ดีละ
ถ้า ถ้าเมื่อกี้เรา
รอดก็สบายใจ
ถ้าเมื่อกี้เราเจอไปโรยเราอาจจะรู้คำตอบเร็วกว่านี้
โอ้โหโทษแบงค์เลยเนี่ย
โทษมึงอะที่พาผีมาห้องกูเนี่ย
ก็แย่แล้ว
เอ้าไม่ได้ <laughs> กูสายโยนทูบไปด้วย
เออเออรอบหน้ามึง add ของแค่นั้นแหละไม่มีอะไรเอาเลย
ได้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 
พี่อาร์มไปอีกรอบยังไม่จบ
เออ
ได้
quest ก็ไม่เสร็จด้วยไปเลยสองคนเจอกัน
ได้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 
เนี่ย หยิบหยิบธูปมาเดี๋ยวเราจะไปอยู่ข้างบนกันแล้วเราจะดูมันแปลก
ได้เลยเพื่อนแต่เมื่อกี้แม่งโผล่มาข้างหลังไงเหมือนมันอยู่ตรงบันไดเลยอ่ะ
ไม่มันมันอยู่ตรงบันไดเมื่อกี้อยู่ตรงบันได
แม่งโผล่มาตรงบันไดเลยอ่ะโคตรน่ากลัวหันหลังมาคือตามตูดกูแล้ว
ถึง ถึงถึงเรียกบอกก็ช่วยด้วย <chuckles> เพราะมันอยู่ตรงตูดแล้ว
<laughs> เสียงแม่งตามตูดมาเลย
กูก็อุตส่าห์มีที่หลบของกู <laughs> มึงก็อุตส่าห์เดินตามกูมาไอ้วัวเหี้ย
มันเดินหลบตรงไหนไม่ได้แล้วอ่ะคือมันอยู่หลักแล้วอ่ะมันมัน
มันมันมันหลบได้ มึงก็ฉีกกันไปคนละทางอะมึงไม่มึงไม่เคยดูฟ้าเหรอวะ
Fast and Furious เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะพี่อาร์ม
แรงมันหมดแล้ว แรงมันหมดแล้ว
กูกูหมดก่อนมึงอีก
เฮ้ยแบงค์แบงค์ อยู่ไหนอยู่ไหน
พี่อาร์มรอพี่อาร์มรอพี่อาร์มรอ
อยู่ไหนวะ ข้างบนข้างบนเตรียมตัวแล้วเตรียมถ่ายรูปเตรียมตัวถ่ายรูป
ข้างบนกำลังลงมา
อ้าว
Ghost come here Ghost come here
คำคำเฮียด้วยเหรอ
Come on baby
Ghost Arrow Ghost
มานี่โว้ย
Ghost Hello come here
มานี่โว้ย
แล้วทำไมมันไม่ตอบ paraphobic detect paranormal sound paraphobic
Ghost come here Ghost come here
แบงค์
Ghost come here
มันเดินไปในห้องนั้นทำไมวะ
Ghost come here มันกำลังมา
โอเคโอเคโอเคเตรียมตัวถ่ายรูปนะแบบ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว Ghost come here โอ้หาย
โอ้ย อ้าว
เก็บ
อะไรอ่ะ
เก็บรูปศพกูกลับมาด้วย
อะไรอ่ะ
มันได้กูไปแล้วมันพอใจแล้ว <laughs> กลับบ้าน
มันเดินเข้าไปใหญ่ทำไมวะ
ไอ้เวน
แบงค์ได้ถ่ายรูปไหม
พี่อาร์มลงมาพี่อาร์มลงมาล่าง
โอเค
เอาแตก
ว้าเพ่งโอเค
แตก
อะไรอะ
เตรียมตัวนะเตรียมตัว นะ
Come here come here come here come here หาย
ถ่ายถ่ายถ่ายโอเคไปแล้ววู้
หาย หาย
เสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมาก
หายแล้วเราตาย
ไม่หรอก แบงค์แบงค์รอดอยู่ รอดป่ะแบงค์
<laughs>
แบงค์ แบงค์อยู่ไหน
ยังไง <chuckles> ทางนี้มันอยู่ทางนี้
<chuckles> โอ้โถ่เอ้ย มันปิดประตูผิดฝั่ง
<laughs>
โอ้โถ่เอ้ยปิดประตูผิดฝั่งแล้วถ่ายรูปผีไม่ติดสักรูปเลย
<laughs> ติดติดถ่ายรูปติด
วู
มันไม่ขึ้นว่า Ghost อะมันไม่ขึ้นว่า
้
มัน
Ghost
มันขึ้นว่ามี we made it
ไหนดูดิ
ไม่
ไม่
ไม่ใช่นี่ขึ้น
ถ่ายไม่ผ่าน
made the sound อ้ายรูปผีไม่ติด
เนี่ย
สรุปคือถ่ายกันไม่ติดสักคน
อ่า
กลับบ้าน
กลับบ้าน
โอ้
เอ้ยรอคนเดียวเว้ยไหวพริบดีไหวพริบดี
<laughs>
เฮ้ย ดีอะไรไม่ยอมปิดประตูอะผมต้องปิดเองแล้วปิดประตูตัวเอง <chuckles>
เอาเข้ามาทีหลังก็ปิดไง
เห็นไหม
ก็กลัวปิด
เห็นไหมเห็นไหม
อาเข้าก่อนด้วยอันนี้เข้าก่อนฮัลโหลพี่อาร์มผมเข้าก่อนนะอุตส่าห์รอปิด
เห็นไหมคนคนอย่างมันอ่ะคนอย่างมันเหมือนในหนังซอมบี้อะเว้ยคนที่ควรตายก่อนใครอ่ะแต่เสือกไม่ตายสักทีอ่ะไอ้พวกคนเห็นแก่ตัวมึงเคยเห็นในหนังซอมบี้ไหมที่ทำตัวเหี้ยใส่คนอื่นไอ้สัส
โอ้ย
กูหมั่นไส้ชิบหายเลยไอ้เหี้ย กูก็อุตส่าห์หนีมาที่กูแล้วไอ้พวกเหี้ยนี่ก็เดินตามหลังกูมาอีกไอ้สัส
กูอุตส่าห์ไปกูอุตส่าห์จะเข้าไปหลบด้วย
ไอ้คน ไอ้คนเดินนำหน้า ไอ้คนเดินนำหน้าไม่เท่าไหร่ไอ้คนวิ่งตามหลังอีกไอ้สัสแล้วผีแม่งเดินมาเป็นเพื่อนเลย
<chuckles> โคตรแย่เลยอะ พี่อาร์มแย่มากเลยพี่อาร์มแย่มากจริงๆนะเนี่ยโถ่เอ้ย
ผู้เล่นปริศนาก็โอ้โหแบงค์ปิดประตูอัดหน้าเลยกูจะเลี้ยวไหนอ่ะ
มันก็ควรจะไปทางอื่นดิโอ้ยเพื่อนปิดประตูใส่หน้าขนาดนั้นแล้วเปิดประตูเปิดประตู ยังจะอุตส่าห์เข้ามาอีก
เอา stamina มันหมดแล้ว <laughs> เดี๋ยววิ่งไม่ได้แล้ว
โถ่เอ้ย
ถ้ากูวิ่งไปอีกกูกูขวากอะ
เออ
เอ้ยมึงก็ตายอยู่ตรงนั้นแหละโอ้แล้วกูก็เสียตังค์ฟรีอ่ะโถ
ผีทำไมมัน ทำไมผีไม่หายเร็วอ่ะ เฮ้ย